สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสิครับ วันนี้ก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ ใส่ในรถยนต์เนาะ ราคาร้อยกว่าบาท เดี๋ยวลองแกะให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ก็แกะออกมาจากกล่องสินค้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ คู่มือการใช้งานครับ ก็แสงจะสะท้อนหน่อยนะ เอ่อ มีตัวอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวลองแกะนี่ชมก่อนนะครับ ครับ ก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ เอ่อ น่าจะเป็น เอ่อ ลูกอม คล้ายลูกอมแต่เป็นกลิ่นเม็ดหอมนะครับ มา ถุงละสีเนาะ แบบนี้นะครับ นี่ตามคลิปละสี โอเค ก็ผมลองแกะเทสดมคร่าวๆนะครับ กลิ่นเป็นออกน้ำหอมนะครับ หอมแบบผู้หญิงผู้หญิงนะ ก็ คล้ายๆ ผมว่าคล้ายๆลูกเหม็นตามห้องน้ำนะ คิดว่านะ เอ่อ แต่ก็ไม่ไม่มั่นใจ แต่ก็มันหอมก็คือ แต่ก็น่าจะไว้ในรถได้หรือไว้ตามบ้านได้นะครับ น้ำหอมเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวน้ำหอมกันดีกว่า ก็แกะใส่เรียบร้อยนะครับ อ๋อ ก็คือกล่องอันที่แรกๆคลิปเนาะ ก็คือเป็นน้ำหอม ก็คือคนละกลิ่น น่าจะผมว่าน่าจะคนละกลิ่นนะ อันนี้มันคล้ายๆแบบ ก็เดี๋ยวลองเสียบช่องแอร์นะครับ เพราะว่า ทำแบบช่องแอร์เนาะ นี่นะครับ ปึ๊บ ก็มีมาให้สองอัน สวยนะครับ นี่นะครับ ไม่ก็เรียก ไม่เกะกะสายระดับสายตาเนาะ สวยนะครับ เพราะว่า ลูกชอบเด็กชอบนะครับ แจ๋วเลย ก็จริงๆก็คือ เอ่อ เขามีเม็ดแยกขาย ถ้าเป็นตัว ถ้าตัวเสื้อก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่เป็นตัวน้ำหอมเนาะ น้ำหอมก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็เขาสั่งกล่องหนึ่งก็ได้มาเป็นคู่อย่างนี้นะครับ ก็ไม่แพงครับ หากใครสนใจก็กดสั่งซื้อ เอ่อ ซ้ายมือได้นะครับ ดูผลิตภัณฑ์เนาะ
กดสั่งซื้อใต้คลิปได้นะครับ
หรือ
ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านมันครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ